คำเตือน วิดีโอที่กำลังรับชมอยู่นี้ อาจไม่มีเนื้อหาที่รุนแรง แต่จะรุนแรงที่คำหยาบคาย เนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นเพียงเหตุการณ์ในเกมเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือบุคคลจริงใดๆทั้งสิ้น ขอความกรุณาผู้ชมอย่าอินเกิน ขอให้สนุกกับการรับชม
เห็นรถกูบัว
เออเขาจะ
ไหนวะรถสดสิอ๋อมาแล้วเหรอ
รถสมสีเขียวๆ
<laughs> มาไงนี่
ขับรถมา
เอ้ยเออเมสซี่นี่เข้ามาจากไหนครับ
ถ้าปูพีเห็นสีแดงๆให้ปูพียิงอันนั้นมันก่อนนะ
ผมมาเล่นครับผมชอบเล่นครับ
ให้
อ๋อเหรอครับ
ถ้าปูพีเห็นสีแดงๆแล้วมันเอาจากกล้องนั่นแหละ
ที่บิดเข้าห้องหนีสัตว์
กูไอโดกูไอโด
พี่ครับพี่ครับพี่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 ชื่ออะไรครับ
กุญแจมันเอาได้
ไอโดครับ
เนี่ยยิงไปยิงมาเดี๋ยวกุญแจมันจะเอาเธอเอง
สุโรนันโด
พี
โร่นันโด
พี่ครับพี่พี่ได้แชมป์บอลโลกมาเลยครับ
นี่ครับอยู่ด้านหลังผมครับ
อ๋อเหรอครับ โคตรเท่เลยพี่
เฮ้ย
อ๋อ ใครรีบ้านมาเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ไอ้ไอ้ไอ้มาไงนี่เฮ้ย
ไอ้ยี่แม็กซี่
เมสซี่ขับรถแต่
ต้ม
กูนั่งหลัง
หัวครับกุญแจ
พี่นั่งหลังพี่นั่งหลังพี่นั่งหลัง
ต้มหัวตัก
เอ๊ะยิงปืนไก่ว่ะไม่ตายหรอกไอ้ควาย
เย้ ซื้อเยอะๆเลย นนท์พี่ขึ้นยัง
ได้ละคือละ
นนพี่ขึ้นยัง
เอา
อยากให้บางคนเอาจริง
ไปเลยไปเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
อุ้ย บอด
รับมันมีคนไม่มีคนมีคนป่วยครับรีบๆขึ้นเลย
อันนั้นคือบอดของมัน กดเลย
เฮ้ยมันล็อก
โอ้ไอ
ขอประตูเลยขอประตู
ยังไหวอยู่ไหวอยู่มาไปยัง
มาแล้วไอโด
ไหวอยู่มันไหวอยู่
เขายังไง
ไม่ไหวอยู่ไหวอยู่
ขอเข้าหน่อยครับขอเข้าหน่อย
เออยังไงเขาก็จะน่ะบอดมันเก่า พ่อบอกบอดมันกากเลย
เดี๋ยวกูทำให้
เฮ้ย พี่สุดหล่อมาไงอ่ะ
อ้าวไอ้สัส
เฮ้ยพี่สุดหล่อ มาไงอ่ะ
เฮ้ย
ตายตาย
กูเข้ามาได้แล้ว
อ้าว
กูรับคนป่วย
เอ้ย
โอ้ยพี่พีอ่ะ
กูรับคนป่วย
เอากดป่วยเข้ามา
พี่รับคนป่วยก่อนเลย
วุ่นวายแน่กูจะปล้นบ้านมัน
อย่าดีกว่านะบ้านนี้เขารวยมากเลยนะ
เย็นไปเลยเดี๋ยวกูจะเกลียน เกลียนเดี๋ยวกูเกลียน ไปอยู่
อ่ากูเข้า
ใครไม่นอนวะดู
ฮ่าฮ่า
พี่หัว
ใช่
เยี่ยมไปเลย
มันล็อกบ้านไอ้ยี่เดี๋ยวกู
เฮ้ยแปลกๆนะคนแบบเนี้ย เดี๋ยวกูจะหนีแม่งเลย
กูไป กูไป
ประกอบแล้ว
ไอ้โด
ชิบหายละ
มันจะทำอะไรกับเราได้
กูว้าออก
อะวะได้ไงวะ
กดไปที่บ้านดิแล้วมึงก็เออกดมาเลยว้าไปไหนก็ว้าอืม
หัวแตกคู่เลย่
ไป นี
ส่วนผมก็
วะมาได้ไงวะ
โอ้น้อง
พี่พี่กดรูปบ้านแล้วพี่ก็วาร์ปเลยวาร์ปมา
บ้านก็ บ้านหลังไหนเหรอ
อุ้ย
กูอยู่ใกล้ๆ
บ้าน
อุ้ย
กูอะ
ยี่สิบสี่ไม่ก็ยี่สิบสาม
ตัวนี้ชนะ เฮ้ยตัวไม่ชนะ
กูอยู่บ้านที่
ไหนแล้วเขาตัวแล้ว
หลังที่
ไอ้ไอ้รถผมไอ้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 
สิบหก
เงี้ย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 
อยู่บ้านหลังที่สิบเอ็ดเร็วเร็วเร็วกูอยู่บ้านหลังที่สิบเอ็ด
ไหนวะ
สิบเอ็ดอะเร็ว
เออได้ได้ได้มึงยืนนั่น
สิบเอ็ดอะสิบเอ็ด
ปัดโอ้ยบักไอ้
สิบเอ็ดยังไง
ขอดูรอบๆหน่อยกูหลง
น้องได้อันนี้มาใหม่มา
อ้า
น้องได้อันนี้มาใหม่ เนี่ยมันเป็นรูปเจ๊อะมันมาจากอันเดิมอะมันมาจากอันนี้มันเป็นอันนี้
กูอยากรู้อ่ะ มีมีใคร อีกไหม หรือว่าเด็กไหมอุ้ย
มึงว่ามาต่อมึงเลื่อนไปต่อมันจะ
โอ้เขาแพ้
มาละ
เอ้ยยังเหลือเขา
เอาไปไหนขึ้นนะขึ้นกูมาแล้วเนี่ย
ตัวไม้มันโหดมากเลยนะ
เฮ้ยทำรถตู้จับเด็กไหม
โคตรตัวไม้มันแปลง
ฮะรถตู้จับเด็ก
เอารถตู้จับเด็กไหมเอาไหม
กูมีนะ
เฮ้ยทำไหมทำไหมทำรถตู้จับเด็กพี่เอาเตียงนอนเดี๋ยวกูเป็นคนขับ
เดี๋ยวเราเราเตียงนอน
กูมีเตียงนอนกูมีเตียงนอน
เอาให้ป้านใช้ก็ได้
เอาไปกูเหลือยี่สิบ
อุ้ย
ฮะ
พี่หุยหน้ารถอ่ะ
เอาดีๆบ้านมึงอะต้องไปอยู่
อุ้ย
อะ
โอ้เจอบอดแหมแล้ว
ข้างหลัง
นี่ไงกูมาอยู่ด้านหลังละ
เอาเลย บ อดบอดอันนี้โหดชื่อชื่อแรกๆเลยชื่อแรก
จุดตัวไป
ไปเฮ้ยพี่
พอกับมัน
ไป
พี่ต้องลงไปล่อพี่ต้องลงไปล่อบอกเฮ้ยไม่ต้องพี่ลงไปล่อแล้วเดี๋ยวไอ้ป้านเป็นคนไปยก
แตกไหมแตก เอ้ยน้องได้อันนี้มา
ใครวะน่ะ
เออดีดีดีเก่ง
เข้าไปเข้าไป
เอาเลยฆ่าเลย
พี่เข้าไปพี่เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ได้ที่ช่วยได้ที่ช่วย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออใจใจ
เอ๊ะ
โอ้ย
หมดเลยหมดเลย
ตำรวจ
เอาเลยเอาเลยล่อแม่งยันตำรวจเลยมามากูยิงแม่งเองมา
แต่ไม่มันหุ่นอ่ะอันใหม่อ่ะอันใหม่เลย
มา
กูลักพาตัวตำรวจกูยังกูยังดีอ่ะ
โอ้ยเพิ่มสีเอ้ยได้เสร็จแล้ว
เฮ้ย ยิงกันยังไงให้มันลงตัวกันไหมเนี่ย
เฮ้ยไปเอาพระดิไปเอาพระพระ
เย้มัน มันหนีมันหนีมันหนี
พระอยู่ที่พี่บูพระอยู่ที่พี่บู
มึงหนีเลยไปหาคนอื่นเลยสัตว์ไปหาคนอื่นอันนี้มันจับยาก
กูเจอโจรว่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาแบบ
ไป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 เอ้ยกูเจอกูเจอเอ้า
กูเจอโจรกูมาเอาเฮ้ยกูกูจะล่อหมอแล้ว
แต่อันใหม่มันโหด
ไอ้แฟนกูได้มาแล้วคนนึงกูได้มาแล้ว
อันใหม่มันโหด
วู
เฮ้ยมันก็
เป็นไงล่ะกู
ไม่ทัน
มีอันใหม่
ขโมยรถตำรวจได้แล้วไง
ว่ะกูจะขับไป
เฮ้ยทำไมมันมีอันใหม่ทำไม
นี่กูสร้างบ้านใหม่ก็ได้
อัปเกรด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บูอยู่ไหนวะพี่ไปที่รถเลย
ฮะ
ไปที่รถเลย
ซื้อนักๆเลย
อ๋อได้เวลาสร้างบ้านใหม่แล้ว
กูกูจับได้คนหนึ่งแล้วอ่ะ
ไหนยังไงนี่
ได้เวลาสร้างบ้านใหม่แล้วบ้านฉันจะต้องดูเฟี้ยวแน่นอน็
มาเร วลูกผู้ชายวันดี
เดี๋ยวมึงรีบขับได้สัตว์
เฮ้ยเขาได้เหมือนมันเลย
กินกูทำพี่อะไร
เขาได้เหมือนมันเลย
เย่ ไปละ
เฮ้ยเอามันไปส่งโรงพักเอามันไปส่งโรงพักเอามัน
ขอพักก่อนนะกันนะ
ไม่มี
เปิดลงรถ
อ๋อตอนนี้มันโหดแต่ดีเท
กูจะหัวเราะให้ดูเลย
เฮ้ย
เขาโหดกว่า
พี่เปิดลงรถหน่อย
พี่มาไงอะ
พี่เปิดลงรถหน่อย
พี่ก็พี่มาไงครับ
กูคานมากูเจ็บ
กูได้แล้ว
เจ็บไหม
พี่เอ้ยใจกีรี
ถึงเวลากูกูลักพาตัวเฮ้ยลักไม่ได้ทำไมเฮ้ยนี่ไงนี่
เออเออ
พามันออกไปด้านนอกเฮ้ย
อุ้ย
มาก่อน
สไปเดอร์แมน
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอสัตว์กูว่าแล้วทำเหี้ยอะไรมันขโมยขโมยตังกู
กูขาย ดูกู มึงดูกู เห็นกูไหม
เฮ้ยทำไมสไปเดอร์แมนนั่ง
ยายไม่จะทำอะไรกู
ไอ้นาย ตะกี้ทำไมสไปเดอร์แมนนั่งเยอะจัง
ไปแล้ว
ช่วยมาเปิดลงรถให้หน่อย
ข้างข้าง
กูอยู่ตัวละครตัว
แต่ตัวอื่นบอกข้างนะ
ฮึฮึฮึ
โอ้
ถ้ามาสภาพแบบนี้คือ
นี่เหรอ
โอ้
บิดเลย
โอ้ทูบิดไปเอารถเราหาย
น้องได้ตัวโคตร
ไปไปอย่าเพิ่ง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 ขึ้นลงก่อนลงก่อน พี่ไปไหนไกลอยู่ใกล้ๆนี่
ไปกะ
กูลงนี่เหรอ
ได้ปืนยังมา
ต้องหาตังค์ให้ได้ว่ะไม่ไง
ไม่พี่ไม่ต้องเดี๋ยว
บ้า
ได้ไปอย่าจับอะ
กูตกตาตัวนี้
ถ้าจะกลับมามึงเอาตังค์คืนกูมาเดี๋ยวนี้เลย
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาเอาเอา
ไหน
เดี๋ยวก่อน
ลงไปไหน
แบบนั้นพี่เดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึง
อยู่ไม่หายไปไหน
ขับรถอยู่
ไปเหลือป้องก่อน
นี่ไง
เออกูว่าไม่ใช่ละ
แม่เดี๋ยวมานะเออ
แม่งไปบีบของคนอื่นไปไอ้แบงค์อยู่บ้านไป
เอออันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ สงสัยแถวนี้นี่มีเสื้อผ้าให้ เลือกตามใจฉันแต่กูไม่เอาแล้วกัน กูต้องการตังค์อยู่ตอนนี้
เอาบ้านเอาบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับไป
กูไปบ้านปาร์ตี้เลย เฮ้ย
พี่พี่พี่อยู่ไหนเดี๋ยวมันขับรถไปรับเดี๋ยวจะพาไปปาร์ตี้แป๊บนึง
กูจะถอนตังค์ได้ไหมเนี่ยอยากได้ตังค์ว่ะ
เดี๋ยวมาให้แล้วพี่อยู่ไหน
กูปล่อยมันตรงทะเลอ่ะ ไอ้แบงค์ดูไม่ตกทะเลไปแล้ว
ไม่ใช่
เห็นไหมไม่ว่าอยู่ธนาคารอ่ะ
ก็นั่นแหละมึงขโมยตังค์กูไปกูต้องใช้ไปที่ธนาคารนี่แหละ
ว่าแล้ว แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้คอนเสิร์ตอันนี้คอนเสิร์ต
แล้วพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวกูว่าไปหานะ
อืม ไป
อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวพาไปคอนเสิร์ต
แตง
มีตำรวจขับตามกูกูเห็น เย็ดแม่แม่งไล่กู บ้านไหนวะ ไม่ใช่บ้านนี้หรอ
ไม่รู้เองกับมันโดนต่อยตั้งแต่
กูเคยมาโดนตบ
อะไรนะ
นั่นไง
เอ๊ะ
อย่าไอโดพักไป ไม่ใช่ตระกูลไอโดมา ไปพี่ตรงเราก่อน เฮ้ยมันมี จีอาร์
เบรกเบรก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกูพาไป
วันนี้วันอังคารเหรอวะ วันอังคารมีคอนเสิร์ต อู้กูไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย
พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกดแป๊บ พี่ไปไปหาเชือกนะเชือกอยู่ข้างหลังพี่ขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นยังขึ้นยัง
อี อีเป็นแมน
คือจะขี่เรือเหรอ
เชือก
อย่าบอกนะว่ามันจะลอยอ่ะ
เอ้าสัตว์ตาย
กูว่าแล้วเดี๋ยวมึงโดนแบนบ้าน
ไม่ตาย
มันเป็นบ้านอะไร
บ้าคอนเสิร์ต
กูต้องขับไปรับไอ้ปั้นใช่ไหม
เมียน
กูโดนแบนนะเว้ย
มึงมึงไปตรงไหน น่าเจอตรงนี้
อะไรเนี่ยกูกดอะไรเนี่ย
มึงเป็นอาชีพเหรอ
เรือแม่งกลายเป็นยานพาหนะชิ้นทีเลย
เดี๋ยวแม่งจับกูง่ายๆ
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่ดีไม่ได้
ไปลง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 ไปไปเดี๋ยวกู พาครอบครัวไป ไปไปสร้างบ้าน อ้าว พี่บูหัวไม่ร้อนแล้วนะ
อ้าว
มึงปิดที่นอนยัง
ปิดเดียวอีก
กูมองพี่บูไม่เห็นเพราะว่าเสื้อพี่บูดำ
ใช่
ดำอะไร
บ้านเราอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยรถตำรวจมาว่ะ
ฮะมันยังจำหน้าคนร้ายได้อยู่เหรอสัตว์นี่ไง
กูจะพาลักพาตัวตำรวจ
ลักพาเข้ามาต่อ
ไป
ไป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 ภารกิจ
เอียมันหนีว่ะไก่ว่ะไอ้สัตว์กระหล่ำอย่างนี้เนี่ย ไอ้มันหนีไป
ปล่อยมันหนีไป
มันกลัวคนลักพาตัวไงวะ
ก่อนลงบ้านมึง ไอ้บ้านมึงอย่าเพิ่งเอา ลงรถอยู่ไหนพี่ไปไหน
กูยืนอยู่เนี่ย
ลงรถอยู่นี่ลงรถอยู่ พี่เด็กป้าย
ลงรถมีสอง
เบียร์พี่ถือป้ายปะ คันอะไร
ไอ้ปั้นปั้นเสกรถพี่บูเสกรถเลย
พี่เสกพี่ จะเข้าบ้านเอ้าบ้านอยู่ไหน
อ้าว โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีคน ไอ้สัตว์
กูอยากจะรู้เลยมันเป็นบ้านหรือเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันมาขโมยตังกูอีกแล้วไอ้
เป็นอู่
ไอ้เวรเนี่ย
เป็นอู่ไปไปไปหาเช่าห้องพักกันไป จะท้อเลย นั่งหลังไปมึงอะ
เฮ้ยคนว่ะ
พี่บู
ไปลักพาตัว ตำรวจตำรวจ
มึงยังจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่อยู่แล้วมันลงแล้ว
เดี๋ยวรถมันจะเจอกู
บิดรถไอ้สัตว์บิดรถดิ
เป็นไงล่ะ
ว่า ตกตกช่องแคบ
ฮะ
ช่องแคบของใครนะที่นั่งหลังเฮ้ยอะไรวะ เขียนว่า ขออันนี้พี่อยู่นิ่งพี่อยู่นิ่ง
อะไรวะเมจิคุณก็จับ พยาน
เออเดี๋ยวไปท้าตำรวจเอาไหม
เออไปท้าตำรวจ
ไม่ล่อกูจะล่ออย่างนั้นแหละ
พี่นั่งหลังพี่นั่งหลัง
เออ เออเดี๋ยวไปท้าตำรวจเดี๋ยวไปท้าตำรวจมา
พี่นั่งหลังพี่นั่งหลังเออ
นี่นี่อ๋อนั่งนั่งไงใครวะ ไอ้เหี้ยตัวดำ ไปไปไปมึงอยู่บนรถก่อนเดี๋ยวกูเข้าไปดู
ไอ้ชิ้นนี่ขโมยตังกูจำได้
ไอ้ตัวดำๆอ่ะพี่ระวังด้วย
นี่คือป้ายจะลักพาตัวคนที่ขโมยพี่คนไหนวะไอ้นาทีว่ะ
ไอ้แคทแรดอะไรไม่รู้อะ
มาพี่ขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้ยกูกูขโมยตัวนาทีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
มึงลงขยะไปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีผู้หญิงขึ้นมากูใครวะใครวะ
ริวมึงอย่าช้า
อะไรวะเนี่ยมาไงวะเนี่ย
พามันไปต่อยพามันไปปล่อยที่ขยะเร็วกูอยู่นี่เนี่ย
มาดิมันยิงมึงไงเออเนี่ย
ว่าจะ
หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงกูอยู่ในนี่ก่อน
โอ้มึงดูสภาพรถกูนี่จะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเหี้ยรถมึงไม่มีชีวิต
ก็อีหานี่ไม่ขึ้นรถกูเนี่ย
กูปล่อยแม่งเลยไอ้สัตว์ ปล่อยแม่งท้ายเครื่องนี่แหละไอ้เหี้ย
เรือรถเหยียบ
ให้กูไปยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะผู้หญิงคนนี้มาไงก่อน
เจอไหม
กูไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ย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 
เออ รู้ว่าไอ้ กระเด้ง
เอานี่ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ไปไปไปลักพาตัว อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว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 
ก็เลย
อุ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ตรงไหนต้องรถพยาบาลแล้ว
ไอ้ก้าไอ้แฟงทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
มันต้องรถพยาบาล
เหรอ
เออ
มึงดูมึงดู
เพื่อน
มาแล้วไอ้บ้านยกมันขึ้นหลังเลย
เอากูนั่งไหม
กดกดเปิดดิเฮ้ย
นั่ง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 
อ่ะเปิดกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
นั่งไม่ได้ โอเคโอเคเอ้ามันหาย หายตัว
โอ้
มึงขึ้นมา เออว่ะมันออกแล้วนะ
มันมีอยู่แล้วไม่ใช่ จะได้ไม่มีใครรู้ว่ามีหายไปไหน
ในนี้เริ่มที่ภู
ไปไปหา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 คนลักพาตัว
ไปดูแม่งไปไป
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นอีกระโดดนะไหมเห็นอีกระโดดไหมเห็นอีกระโดดนะไหม
เออเออเออ มันขึ้นมาแล้ว
เออมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอน
ไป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 
โอ้ชิ
เร็วเร็ว
เหี้ย
เอามันลุกไปแล้ว
เปิด
แบงขับเองอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
พี่แบงค์งั้นนะขับเอง
อ้าว
เร็วเร็วเอออุ้ยเออแม่งบ้าไอ้สัตว์
มาไงวะเนี่ย
ผ่อนเกียร์ก่อน ไอ้นั่นอย่าไปตักเกียร์นะ
ไปแล้ว
จำดิ
บายบาย มึงอย่าไปไกลเหี้ยมันอยู่ไหน
สอบมาพูดจะจำบอกว่าจะไปจับ
มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น อย่าอย่าไปรับมันอย่าไปรับมันเร็วเร็วเร็ว
ไม่กูจะทิ้งมันเป็นกลางตรงนี้
อย่าไปหน้า
ไปแล้วบ๊ายบาย
เร็ว ฮัก ฮักหลงมาดิฮัก
ดู
ไอ้ปั้นเนี่ย
เร็ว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 เนี่ยไปเลย
เฮ้ย
โดนบี มันอย่างชอบไอ้
เฮ้ยยังชอบเลย
ไอ้มีคนโดดลงมาว่ะ
ไปไปไปแล้วก็ตัว
ตรงจุดเกิดตรงจุดเกิด ไปเลยเดี๋ยวกูขับรถไปรับ
อุ้ยอย่างชอบ
เฮ้ยข้าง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 หลังมึงอะ
จะขำตายไหมเนี่ย
ข้างหลังมึงไหมหลังมึง
ไม่พี่ภูไม่ใช่เหรอวะ
เออ
จะลักพาตัวพี่ภู คิดอะไร
คิดอะไรอีกปั่น
จะเอาไอ้
เอาไอ้พวกที่ยืนนี่
ตำรวจ
เฮ้ยไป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 
อะไรอ๋อมันกระโดดอ่ะ
บ้านหลังสับ
โอ้
เอาเลยขึ้น
ไอ้คนที่เราบุกบ้านไปนี่หว่า
ขึ้นแล้วโอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มามามาเร็วเร็วเร็วปั่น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  ปั่นหาจังหวะปั่นไปเร็ว
พี่แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูเอาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้บ้านอยู่นิ่งไว้
เฮ้ยโอ้ย ไม่ได้ละ
ไปเอาไปเอาเดี๋ยวกูถือ
เมื่อกี้เอ้ย ฮะ
ลักพาตัวพี่ภู
มันเหี่ยนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่พี่ทำอะไรอ่ะ มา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 ทำกับผมดีกว่ามา
เดี๋ยวแวะไปดูอีหานั่นนะ
เอ เอฟ เค อ้าวเพื่อนบอก เอ เอฟ เค อ่ะอ่ะ
เร็วเร็วเร็วไป
ไปขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนค่ะเดี๋ยวไปหาคนใหม่
ไปเลยเลยเลย
อะไรอ่ะ สวัสดีครับฟู
เอ้ากูลักพาตัวพี่ภูสองคนสองคนโอ้ย
อ้าว
ไม่หนีว่ะ ไปหาคนอื่นไป
เฮ้ยเปลี่ยนตัวอะไรน่ะ ฮะ
รักเลยรักเลยรักเลย
ไปขึ้นมาขึ้น
มันไม่ยากนะ
มันไม่ได้วะ มันรั่ว
มันมันกระโดดอ่ะมันกระโดดอ่ะเออ มันต้องไปลักพาตัวคนโง่เว้ยเหมือน
พี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้น
เหมือนตัวเมื่อกี้
อ้าว
ใช้ได้มาเลย
อ้าว
เร็ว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 รีบไปน้ำมันมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันโง่มันโง่มันโง่
โอ้
เร็ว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  กระโดด ไป
พี่พี่จะลงทำไม
อุ้ย
ไอ้ป้าเร็วเร็วไอ้ป้าเร็ว
กูมันหนี
เอ้ยมันพิมพ์มันพิมพ์มันพิมพ์
เอามันออกแล้ว
คนอังกฤษคนอังกฤษโลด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 
ไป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  ไปหาต่อวิ่งมันดีกว่า
อะ
ชอบหัก
เสร็จเลย
อยู่ดี
แล้วมันไปได้ไหมเนี่ยพี่
เป็นกูเป็นยูทูบ
อ๋อไปชนรถคันใหญ่ไหมชนรถเก๋งไหมอ๋อ
หายไปไหนวะ
อยู่อยู่บ้านอ่ะบ้านไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนั่นนั่นไปไปพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เร็ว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  กูมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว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 โอ้มันออก เยี่ยมเลยไอ้มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นขึ้น แล้วกูก็เป็น รถไป แฟนกูเข้ามา
ฮะ
แฟน
มึงมีแฟนอีกแล้ว ตีนกูนี่
กูไป
เร็ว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 ไอ้เจ๊กูอยู่ไกลอยู่คนเดียวเนี่ย มึงอย่าเพิ่งเสกอย่าเพิ่งเสกอย่าเพิ่งเสก้
โอ
มึงมึงแต่เออ
กูเพิ่งมารู้ที่หลังว่านี่เป็นแฟนมึงสินะ
อันนี้แฟนมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
กดเลยกดเลยกดเลย
มันจะเป็นเสื้อเสื้อ นี่เร็วเร็ว
มาแล้ว พี่เร็ว
อ้าว
มาได้มึงเจอกู
ไอ้สัตว์
กูวิ่ง กูกูมีรถตู้
เร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลยออกรถออกรถ
ตามไม่ทันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปลักพาตัวแฟนกูแป๊บนึง
อืม
ไปไปเอากระบะกระบะเดี๋ยวมันไม่รู้เดี๋ยวมันรู้
โอ้ยกูนอนตายอยู่เนี่ย
มึง มึงอะไรกันวะ
เร็วเร็วเดี๋ยวมันจะมาอีกรอบไอ้เหี้ย
แฟนกูมี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนคนไหนคนไหน
ต้องไปหาดูที่บ้านกูจำบ้านมันได้มันชอบบ้านมันชอบใช้บ้านหลังแรก
คนไหนอะ
ชื่อ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อกูทับรถพี่บูพี่พี่กรุณาลบรถเถอะ
โอ้
ไม่ใช่กดเออนั่นแหละ
ไม่ใช่
แฟนแฟนมึงชื่อน้ำตา
เนี่ยนี่ไงนี่
น้ำตาตกลงอกสามจก
เอฟเอฟเก้าเก้า เร็วเร็วเร็ว เอ้ยเดี๋ยวกูจะทำให้ชื่อกู มันจะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะเอ๊ะไหม
อ้า
กูเข็นมาแล้วกู
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันเห็นกูมันเห็นกู
เฮ้ย แฟนแฟนแฟนงูนะ
ฮะ
นั่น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 กูว่าละกูว่าละอ้าวอ้าว
ยังไม่เล่น ติด มันขึ้นมาแล้วขึ้นมากันเยอะใช่ไหม
นี่ นี่กูไปได้ไงนี่อ้าวเฮ้ย
มันออก
กูกดออก
มันรู้เหรอ
ช่างแม่งแต่แต่คนข้างหน้ามึงอ่ะ
เตะเชื่อไปเลย
ยังมาติดติดอยู่เนาะ
ไปเกลียนมันอีกรอบ
มึงเคยเห็นชื่อตรงนี้ไหม
ฮะ
เออ
เรียก
เดี๋ยวกูจะพาแม็กไปคอนเสิร์ต ไอ้พี่ภูทำไมนั่งงั้น
กูกูเป็นผู้เอง
เฟี้ยวดิ
เดี๋ยวกูจะพาแม็กไปคอนเสิร์ต
กูถูกแบนนะเว้ย
ก็ เอ้
ฮะ
ไม่มึงอะอยู่มึงอยู่กับเรือ
เอาไงกันแน่เนี่ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไอ้อีหานั่นน่ะ อีหานั่นน่ะ
บีดีบีดี
พี่เออนั่นแหละ
โอ้
พี่ขึ้นยัง
ฮะ ไป เราไปที่เกาะร้างกันเถอะ
เออเออกูเข้าบ้าน
ไปขึ้นมา
เร็วเร็วโอ้ยพี่เร็วพี่เร็ว
พี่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  แม่งมาแล้ว
เร็ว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 
มากันสามคนนี่อ่ะ มาไงวะ
เมลอนนี่เมลอนเลย อะไรของมัน
กูมานะ
ไปลักพาตัวแฟนมาอีกรอบได้ชื่ออะไรเกด โอ้ เราจะไม่มีไง ตีนกูเหรอ
นั่นน่ะมันของกูเอง
มึงไปต่อร่างไง มึงก็ชอบเขาไม่ต้องมากดตีนกูเว้ย
เดี๋ยวกูขับรถหนีบ้านแม่ง
ชนชนบ้านแม่งเลย น้ำตาตก
<laughs> มันติดมาแล้ว
อ้าว
เอ้า เฮ้ยไปขโมยของบ้านมันไป
ไม่ต้องขโมยไม่ต้องขโมยมันรู้แล้วว่าเป็นกู
ขโมย
มันจำรถกูได้มันจะเป็นรถ รถแข่งอ่ะ มันจำมัน
เขาแข่งปัญญาอ่อนเหรอ
ไอ้รถคันแรกที่เราขับกันอ่ะ
เฮ้ยโอ้ จะฆ่าตัวมัน
เดี๋ยวกูทำงานเป็นแท็กซี่
เอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลยเร็วเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวกูจะทำงานเป็นแท็กซี่แป๊บนึง
เอ๊ะแม่งไปอยู่กับไอ้แฟงมึงลากกูลากมันไปใหญ่เหี้ยอยู่กับเพื่อนกูเลยเหรอ
เอ้ยมันขึ้นมาแล้วอะ
มา
พร้อมพร้อมพร้อม
เอ้า มันก็ยังจะออกเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นแท็กซี่มึงลงกันเลยเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูเหลือสิบแล้วเฮ้ยกูเข้าบ้านได้กูเข้าบ้านได้
เอาเลยเลยเลย
บุกบ้านพี่ขโมยเงินขโมยเงินขโมยเงิน
ไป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 จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเฮ้ยแฟนจะมาแล้วเนี่ยเร็ว
กูนั่งขี้อยู่ กูนั่งขี้
อ้าวเฮ้ยมันตบกูเฮ้ย
ว่าแล้ว
กูโดนแบน
โดนเมน อ่ะ
ปั้นมึงรีบออกมากูมารับมึงแล้ว โดนคู่เลย
หน้าพระเจ้าพะนะ